ถอยลูกถอย ถอยแล้วถอย ถอย ถอย สวัสดีค่ะ สวัสดีท่านผู้ชมทุกๆท่านนะคะ พบกับเราช่องขุนช้างสะพานบุญคนรักช้างนะคะ เนี่ยค่ะท่านอนนะคะ ลุกไม่ได้ค่ะลุกไม่ได้ตุตะนะคะ มาเล่นกับน้องใบบุญตอนเย็นๆนะคะ นอนตื่นแล้วก็กินนมนะคะ นี่ ร้องกินนมนะคะ <laughs> อิ่มแล้วเหรอลูก อิ่มแล้วเหรอคะโอ้เปลี่ยนข้างนะคะเปลี่ยนข้างนะ ดูสิคะฉลาดมากเลยนะคะเปลี่ยนมาข้างนี้อีกนะคะ โอ้ ฉลาดมากเลยนะคะ อิ่มแล้วเหรอลูก อิ่มแล้วเหรอคะ มาเล่นกับน้องใบบุญตอนเย็นนะคะหลังจากตื่นนอนแล้วนะคะ โอ้ดูสิคะดูสิ หลังจากไปวิ่งเล่นข้างนอกมานะคะวันนี้ ก็นอนเพิ่งตื่นนอนนะคะ เดี๋ยววันนี้จะพาไปดูพ่อขุนช้างด้วยนะคะอยู่ตรงไหนคะเดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะคะ เนี่ยค่ะมาถึงพ่อใหญ่ขุนช้างของเราแล้วนะคะอยู่ตรงนี้นะคะโอ้โหเล่นสปาโคลนเต็มที่เลยนะคะ โอ้ว่าแล้วน้องใบบุญได้จากใครมานะคะพ่อใหญ่ขุนช้างนี่เองนะคะ โอ้เล่นเล่นเหมือนเด็กเลยนะคะ พี่หม่ำไม่เล่นเลยนะคะน้องพี่หม่ำอยู่ข้างหลังพ่อขุนช้างนะคะ ไม่เห็นเล่นเลยนะคะ โอ้พ่อใหญ่ไม่ธรรมดานะคะนี่เล่นมากเลย เล่นจน <laughs> มองไม่เห็นลูกกระตาเลยนะคะนี่ เดี๋ยวเป็นพ่อใหญ่ขุนช้างของเรานะคะ โอ้ขุดหลุมเล่นเลยนะคะ ที่เอาลงน้ำเสร็จก็เอามาผูกไว้ตรงนี้นะคะ แต่แล้วก็เล่นสปาโคลนนะคะเต็มตัวเลยนะคะ เดินมาถึงก็ตกใจเลยทำไมเละถึงขนาดนี้นะคะ พ่อใหญ่ของเราไม่ธรรมดานะคะยังเล่นเหมือนเด็กเลยนะคะ เนี่ยมีภาพโดยรอบนะคะ มีแต่โคลนเลยนะคะเต็มตัวเลยนะคะ ก็จะได้รู้แล้วค่ะน้องใบบุญชอบเล่นโคลนเหมือนกันนะคะเหมือนพ่อเลยนะคะ เนี่ยพ่อเขาเล่น โอ้เล่น <laughs> เคลือบช็อกโกแลตเลยนะคะ โอ้หมอไม่เห็นเป็นงาเป็นอะไรเลยนะคะเพราะว่ามีแต่โคลนนะคะ เต็มที่เลยนะคะพ่อใหญ่ พ่อใหญ่ขุนช้างของเราไว้57ปีนะคะส่วนพี่หม่ำก็อายุ18ปีแล้วนะคะพ่อใหญ่ขุนช้างก็57ปีนะคะ นี่ค่ะ โอ้โหเล่น สุดยอดเลยนะคะ ถ้าเกิดว่าฝนตกมายุงจะเยอะหน่อยนะคะเขาก็จะใช้โคลนเนี่ยแหละค่ะพอกตัวไม่ให้ยุงกัดได้นะคะ ตอนพ่อกี้เอาเขามาผูกก็เขาอาบน้ำให้รอเหมือนพี่หม่ำนะคะอาบสองเชือกเลยนะคะแต่ว่าเขามาเล่นโคลนนะคะ โคลนเขาจะเพื่อป้องกันยุงนะคะไม่ให้ยุงมือแมลงมากัดนะคะตอนกลางคืนเขาจะนอนสบายนะคะ เนี่ยค่ะเป็น ภาพพ่อขุนช้างนะคะเล่นโคลนนะคะ เล่นเต็มตัวเลยนะคะโอ้ไม่เห็นลูกตาเลยนะคะ แหม เล่น <laughs> เล่นจนสะใจเลยนะคะวันนี้ โอ้ขุดเล่นเต็มที่เลยนะคะ เนี่ยค่ะทำความสะอาดกกหลักอย่างสวยงามนะคะแต่ว่าเอาโคลนมาเล่นจนได้นะคะ เป็นพ่อใหญ่ขุนช้างของเราไม่เป็นไรนะคะเขาจะเล่นอย่างนี้แหละค่ะเป็นธรรมชาติของช้างนะคะ แต่พี่หม่ำเขาสะอาดมากเลยนะคะ พี่หม่ำไม่เล่นนะคะ นะคะ พ่อขุนช้างเล่นจนไม่กินอาหารเลยนะคะ ตั้งแต่พ่อกี้โยนให้สงสัยจะไม่ได้กินนะคะ เพราะว่าเล่นสปาโคลนอย่างเดียวเลยนะคะ นี่นะคะดูอาหารของเขานะคะ เต็มพื้นเลยนะคะ โอ้เป็นความสุขของช้างนะคะ ที่ได้เล่นดินเล่นโคลนนะคะ เขาจะมีความสุขนะคะ วันนี้ก็มาถ่ายให้แม่แม่ FC ทุกท่านได้ รับทราบได้รู้กันนะคะ วันนี้มาเล่นกับพ่อใหญ่ขุนช้างแล้วก็พี่หม่ำด้วยนะคะ เนี่ยค่ะ เล่นเหนื่อยแล้วค่อยกินนะคะ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ช่องของเราด้วยนะคะ วันนี้ก็ขอขอบคุณ FC ทุกท่านนะคะ ที่อยู่ในประเทศแล้วก็ต่างประเทศทุกๆท่านเลยนะคะ วันนี้วันตอนเย็นๆนะคะ พามาเล่นกับพ่อใหญ่ขุนช้างแล้วก็พี่หม่ำนะคะ วันนี้ก็ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้ก่อนค่ะ พบกันใหม่คลิปต่อไปนะคะ สวัสดีค่ะ